สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตสภาพอากาศให้ได้ฟังกันนะคะ รายงานสภาพอากาศนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งนะคะ สำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ ส่วนสภาพอากาศวันนี้นะคะ คือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะข้อควรระวังนะคะ ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนไว้ด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศล่วงหน้า โดยแบ่งออกเป็นภาคต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ภาคเหนือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for something.